สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ ขนาด 4 ชั้นครับความลึกอยู่ที่ประมาณ 50 เซนครับความกว้างก็ประมาณ 1 เมตร ความสูง 1 เมตรครับแบ่งออกเป็น 3 ชั้นด้านในครับ 4 ชั้นบนครับ นี่ครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ กำลังจะขัดแล้วก็ทำสีนะครับ การทำสีก็คงใช้เวลาหน่อยครับเวลานี้ช่างสี หยุดนะครับเพราะว่าอากาศมันไม่ดีครับทาสีแล้วมันออก อาการออกมาก็คือ เป็นฝ้าแล้วขาวครับ แล้วแห้งช้าครับช่างสีก็เลยหยุดครับ อากาศไม่ดีครับฟ้าครึ้มฝนตกครับ เนี่ยครับชั้นวางของอเนกประสงค์ครับเป็นของลูกค้าสั่งทำครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ราคาก็สอบถามได้ครับ จะบอกหน้าโพสต์มันก็เนาะ มันก็จะผิดกฎผิดอะไรหลายอย่างครับก็เลยไม่บอกครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักถามไปทางข้อความก็ได้ครับ นะครับ ทางข้อความก็ได้หรือทางหน้าโพสต์นี้ก็ได้ตอบได้ก็จะตอบให้ครับ ชั้นวางของอเนกประสงค์ครับทำจากไม้สักนะครับแต่จะเป็นไม้ ที่เหลือจากการทำตู้ครับแล้วก็เป็นปีกไม้ครับ ปีกไม้ สักครับ แล้วการทาสีนะครับบางครั้งการทาสีนี้เราก็ทาสีให้ครับ